วี หกครับ วี หกครับ โป๊ะเดียวโป๊ะเดียว แวกแวกแวกนี่ ใหญ่ด้วยตัวนี้แม่ กดไปแล้ว กดเผลอกดฟิสปูนนี่เวนตะไลเก็บชูลุก กัดเป็นฮันเตอร์ วี หก ครับ แม่ สายแรกมันดันทีแรกมันดันน้ำครับ ที่สองก็ใส่เต็มคำ อย่าไปส่งไม่ได้ครับหมายแบบนี้ดู ส่งเข้าไปได้ยังไงดูเนี่ย นี่ก็ไม่ส่งแล้วพันกันวุ่นวายไปหมดเลย นะ ไปดีกัน โทรศัพท์ก็ไม่เอามาเวนเลย ไม่มีรูปเลย เป็นฮันเตอร์ วี หก ครับผม หมายลกๆครับผมไม่ต้องส่งเลยเหยื่อดีๆอย่างนี้ กัดปุ๊บ รถสวนปั๊บกัดปุ๊บวัดปั๊บกัดปุ๊บวัดปั๊บ ถ้ากัดปั๊บก็วัดปุ๊บแหม โอเคก็ฝากผลงานด้วยกับผมเอกเท่าลก เหลามากเลยเขารำคาญ ใช้ วี หก ยกกันเพลิน กับผมเอกกะเทาลก แก้วครับพี่น้องครับแก้ว อ่ะเดี๋ยวไปดูองศาเบ็ด ไม่ดันละขนาดนี้ เนื้อยางโคตรนุ่มอ่ะ เห็นนุ่มๆอย่างเงี้ยตีไม่ติดสว่านครับติดแต่ปลา เยี่ยมครับผม